สวัสดีครับ คลิปนี้มาต่ออีกนิดนึงกับ GPSDD 010 นะครับ เป็นรุ่นที่ออกแบบมาให้เหมือนกับหัวชาร์จ ที่เสียบช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับสำหรับตัวนี้ผมติดสติกเกอร์ไปแล้วนะครับ เป็น car charger นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งบริเวณที่ใส่ซิมก็ไม่จำเป็นต้องติดก็ได้ หรือจะหันแบบนี้ออกก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าผมเอามาเป็นที่ชาร์จในมือถือจ่ายไฟให้กับเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็กล้องหลังรถ ของผมอยู่บริเวณหลังรถแถว 3 นะครับ บริเวณนี้ก็ห่างไกลตาพอสมควร ใช้งานได้ดีครับ ผมใช้งานมาแล้วน่าจะ 1 เดือนก็โอเค ใส่ซิมไปแล้วสามารถที่จะแจ้งเตือนเส้นทางได้ค่อนข้างดี แล้วก็ตามรถได้แม่นยำด้วยเนี่ยครับ เสียบไปแบบนี้ค่อนข้างแน่นเลย แน่นดีนะครับ โอเค เครื่องฟอกอากาศทำงานแล้ว กล้องก็ทำงานแล้ว ทั้ง 2 พอร์ตจ่ายไฟได้ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ โดยประมาณสำหรับตัวนี้นะครับจะมี user แล้วก็รหัสมาให้แล้วเป็นรหัสเริ่มต้น คุณสามารถล็อกอินแอปบนมือถือ แล้วก็ใช้งานได้ หลังจากนั้นเข้าไปเปลี่ยน password นะครับสำหรับแอปที่ใช้งาน เดี๋ยวผมแนะนำอีกครั้งก็คือเป็นแอปตัวนี้นะครับ แอป GPSDD นะครับ คุณเปิดขึ้นมาคุณก็จะเห็นข้อมูลต่างๆ แบบเดียวกับที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ อย่างของผมเนี่ยเราสามารถดูแผนที่แบบแผนที่ traffic ได้นะครับ แล้วก็แผนที่ Geographic นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดู Street View ได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆ ชัดเจนครับ สามารถเล่นย้อนหลังได้นะครับ ย้อนหลัง 1 สัปดาห์ แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าย้อนหลัง 1 สัปดาห์ก็คือเยอะมากๆเลย เขาก็จะ list มาให้ทุกวันเนี่ยครับ 1 สัปดาห์อยู่ตรงไหนไปไหนมาบ้างนะครับ ข้อมูลก็จะซ้ำๆอยู่ในเนี่ยทั้งหมดเลย เขาบอกว่าสามารถเรียกดูรายวันได้ ดูย้อนหลังได้สูงสุด 90 วันนะครับ ตรงนี้นะ คุณสามารถที่จะศึกษาข้อมูลจากในเว็บในหน้าร้านหรือถามพนักงานขายก็ได้นะครับ แล้วก็ในมุมอื่นๆนะครับ การทำงานก็ค่อนข้างแม่นยำในมุมของการติดตาม การดูย้อนหลัง การแจ้งเตือน alarm นะครับ ก็ค่อนข้างโอเค การแจ้งเตือนต่างๆนะครับ มีสตาร์ทเครื่องยนต์ มีดับเครื่องยนต์ สตาร์ทเครื่องยนต์ ดับเครื่องยนต์ตลอดเวลา เราจะรู้ทุกความเคลื่อนไหวของรถเรานะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้detect ไฟจากช่องจุดบุหรี่ ถ้าเราเสียบจุดบุหรี่ไว้เนี่ย เวลาที่เราสตาร์ทแล้วก็ดับ เขาก็จะรู้นะครับว่ามีการสตาร์ท มีไฟเปิดขึ้นพร้อมกับเสียงสตาร์ทรถยนต์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบเลยนะครับ เราจะรู้ทุกความเคลื่อนไหว ทันทีบนมือถือเรานะครับ ก็คือเรื่องของการสตาร์ทรถยนต์ พอเราสตาร์ทแล้วก็ไฟเข้าตัวนี้เขาจะรู้ทันทีว่ารถเราถูกสตาร์ทนะครับ แล้วก็ดับเครื่องยนต์ปุ๊บปั๊บเนี่ยเล็กน้อยรู้เลยครับ ทันทีทันใดบนมือถือนะครับ จุดนี้ค่อนข้างชอบมากสำหรับการตั้งค่าดักฟังใน GPS รุ่น GPSDD 010 นะครับ สามารถทำได้ง่ายมาก ให้คุณพิมพ์ command admin admin นี่นะครับ 123456 แล้วก็ใส่เบอร์ที่เป็นเบอร์แอดมินของเครื่อง เป็นมือถือหลักของเรานะครับ เครื่องที่จะใช้โทรเข้าไปหา GPS แล้วก็เบอร์ที่ผมส่งตัวนี้นะครับ เบอร์ GPS ผม Memory ชื่อเป็น GPS Car UPS Charger ตัวนี้จริงๆเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เราสามารถส่ง SMS นี้เข้าไปยังเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งมากับซิมเสียบเข้าไปแล้วใน GPS รุ่นนี้นะครับ หลังจากนั้นเราส่ง SMS เบอร์นี้เข้าไปตามด้วยเบอร์มือถือ เขาจะส่งตอบกลับมาว่าแอดมินโอเคหมายความว่า GPS พร้อมรับการโทร ถ้าเราใช้เบอร์เนี่ยครับ เบอร์ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยโทรเข้าไปหา GPS GPS จะรับทันทีแล้วส่งเสียงตอบกลับมา เหมือนการพูดคุยโทรศัพท์สองฝั่งนะครับ เขาก็จะดักฟังเสียงรอบข้าง แล้วก็ส่งกลับมายังเบอร์มือถือเบอร์ท้ายที่ใส่ไปตาม message นี้นะครับ ซึ่งผมได้ตั้งค่าเบอร์แอดมินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรไปเบอร์แอดมินตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ที่อยู่ที่ GPS นะครับ โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขารับโทรศัพท์แล้วนะครับ เราจะได้ยินเสียง ตอนนี้ผมพูดอยู่หลังรถนะครับ GPS อยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะรับเสียงมา เราก็ออกที่ speaker ของมือถือนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดวิทยุดูว่าเสียงจะเข้าดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่นอกรถนะครับ เสียงวิทยุ เสียงดีเจในรถก็จะได้ยินเบาๆ สู้รุ่นที่เป็น OBD ไม่ได้นะครับ ตัว OBD ได้ยินมากกว่า อีกอย่างหนึ่งสงสัยว่าเป็นเพราะว่าผมเอาไว้หลังรถ ก็เลยได้ยินเบาๆนะครับ ตัวนี้แต่จริงๆแล้วเราตั้งใจฟังถ้าปิด speakerphone แล้วฟังด้วยหูเนี่ย ก็จะได้ยินปกติรู้ว่าคุยอะไรกันนะครับ อาจจะต้องเอาไว้หน้ารถจริงๆแล้วถ้าเกิดอยู่บริเวณที่จุดบุหรี่หน้ารถอาจจะได้ยินเสียงดังชัดเจนมากกว่านี้นะครับ แต่ก็อยู่ในระดับโอเค ก็เป็น GPS ในรูปแบบหนึ่งที่ใช้งานได้ง่ายสะดวกกับทุกๆท่าน ไม่ว่ารถเก่ารถใหม่ก็ใช้ได้ เพราะว่าปกติแล้วรถจะมีที่จุดบุหรี่อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปเสียบใช้งานได้เลย แล้วก็สามารถที่จะใส่ซิม ดักฟังได้ โทรเข้าไปได้ง่ายๆ เราจะรู้ทุกความเคลื่อนไหว สตาร์ทรถก็จะมี log นะครับ ก็เอามาแนะนำเพียงเท่านี้ยืนยันว่าใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมาตอบคำถามเพิ่มให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ